สังเกตทุกอย่างนะผมไม่ตัดสัญญาณโทรศัพท์นะ เพราะถ้าตัดวันนั้นถ้าว่าเราผิดโอกาส จนกระทั่งเราสามารถที่จะคว้าตัวได้ทุกอย่างทุกคนครบหมดเลย มีอยู่จุดไหนบ้าง เรื่องนี้ทุกท่านไม่เคยทราบหรอกเพราะผมไม่เป็นข่าว รัฐบาล ฝ่ายความมั่นคงธนาคารขอร้องผมเลยขอย้ายเป็นข่าว ผมบอกยินดีครับ แต่มันแสดงให้เห็นว่าอะไรณเวลานั้นกลุ่มคนร้ายกลุ่มนี้ใช้โปรแกรมหนึ่งใช้โปรแกรมตัวชาน คอมพิวเตอร์พวกเรามันจะมี gateway อยู่ พอพวกนี้มันมาบล็อกนะ มันเหมือนท่อระบายน้ำ พอมันมาบล็อกใส่โปรแกรมนี้ไปขวางนะอะไรที่มามันก็มาเหมือนเป็นเครื่องกรองขยะ นะ ข้อมูลทุกคนที่มีไปนะไม่ว่าเป็น password ใครก็แล้วแต่มันจะมาอยู่ตรงนี้ พอมันดักปุ๊บแล้วมันสามารถเข้าได้นะมันก็จะไปเรื่อยละ เคสสระบุรีนะเมื่อกี้แบบว่าจะไปพูดเหมือนกัน แต่นี่เป็นโปรแกรมใหม่ อีกโปรแกรมหนึ่ง ผมอยากให้ทุกท่านในห้องนี้พยายามเรียนรู้นะครับพยายามเรียนรู้ ต่อไปเป็นความแตกต่างระหว่างสิทธิและเสรีภาพ นะเรามาพูดถึงเรื่องการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ สิทธินะเป็นประโยชน์ นะ ที่ต้องมีกฎหมายรับรองและคุ้มครองไว้ บุคคลจึงจะเกิดมีสิทธิเช่นนั้นขึ้น แต่ถ้ากฎหมายไม่ได้ให้การรับรองหรือคุ้มครองไว้ประชาชนจะไม่มีสิทธิเช่นนั้น โดยสิทธิใดที่รัฐให้การรับรองและคุ้มครองนั้นรัฐต้องจัดหาให้ ส่วนเสรีภาพ เป็นภาวะโดยอิสระของมนุษย์แม้จะไม่มีกฎหมายรับรองหรือคุ้มครองไว้บุคคลก็ยังมีเสรีภาพเช่นนั้นซึ่งรัฐไม่มีหน้าที่ที่ต้องจัดหาให้แต่อย่างใด นะครับ สิทธิและเสรีภาพที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะบัญญัติให้การรับรองและคุ้มครองไว้มีหลายประการ แบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับ หนึ่งสิทธิและเสรีภาพที่สมบูรณ์ กล่าวคือเป็นสิทธิและเสรีภาพที่รัฐไม่สามารถจำกัดตัดทอนได้เช่น สิทธิเสรีภาพในการนับถือศาสนานะเป็นต้น ไม่สามารถที่จะมาบอกว่าคุณต้องนับถือศาสนาอะไร นะครับ สองสิทธิและเสรีภาพที่รัฐสามารถจำกัดขอบเขตได้ แต่การจำกัดดังกล่าวต้องทำโดยกฎหมาย และเป็นไปตามเงื่อนไขที่รัฐธรรมนูญกำหนดเพื่อความมั่นคงของรัฐความสงบเรียบร้อยหรือสวัสดิภาพของประชาชนโดยส่วนรวม สิทธิและเสรีภาพที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยบัญญัติให้การรับรองและคุ้มครองไว้